เล่นอะไรคะลูก
ดินดิน
เล่นดินสนุกไหมอ่ะ
สนุก
ชอบเหรอ
ชอบ
ระวังหอยนะลูก
ครับ
ระวังมันบาดมือนะคะ
ครับ คืออะไรกิน บอกหอย
หื
บอกหอย
บักหอยโว้ย
บอกหอยมันอยู่ดิน
บักหอยมันอยู่ไสก่อนลูก
ขอดูดิน
หนูหนูมาเที่ยวไสก่อน อยู่นี่อยู่ไสนี่ลูก
ดูจะได้
เขื่อนทะเลเขื่อนสิรินธร
เขียนเดียนฮอน
สวยมากๆ พูดสิ สวยมากๆ สวยไหมคะ
สวย
สนุกไหม
สนุก
ชอบสุดๆ ชอบสุดๆไหมลูก ชอบสุดๆไหมคุณแม่ถาม โอ้ย
ชอบ
ถ้าไม่ชอบไม่พามาอีกนะ ชอบไหม
แม่ดูนี่
อะไรอ่ะ หนูทำอะไรลูก
จำตันสิ
โอ้ยเข็ดฟัน ระวังมันจะบาดมือนะ มันมีเปลือกหอยนะ
เขาแบบ